ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการจิ้วทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้เราจะมา แชร์วิธีการซักรองเท้าผ้าใบ แบบฉบับของคนขี้เกียจ <laughs> โดยการใช้เครื่องซักผ้านะครับ เออ แต่ว่าขอชี้แจงก่อนนะว่าวิธีนี้เนี่ยมันเป็นวิธีสำหรับคนขี้เกียจจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับรองเท้าและเครื่องซักผ้าของทุกท่านนะครับ และจริตของทุกท่านเนาะ แต่ว่า เออ ก็ คือ ตัวละครในในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับ มี แบบไหนก็ได้นะ แบบเอ่อถังคู่กึ่งอัตโนมัติก็ได้ แบบฝาหน้าก็ได้อะไรอย่างงี้ <laughs> ถ้าถ้าไม่เสียดายเครื่องนะ เพราะว่ามันจะมีความมันมันจะเกิดเอ่อเหตุการณ์ที่ว่าผ้าไม่สมดุลนะครับ ในระหว่างที่อาจจะเกิดนะ ในระหว่างที่ปฏิบัติการนะครับ ในระหว่างที่ซักเนาะ เพราะว่ารองเท้ามันก็คือรองเท้าอะคือมันไม่สามารถยุบตัวได้ แล้วก็แบบ เอ่อ แบนแต๊ดติดไปกับก้นถังซักอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะ คงรูปอย่างนี้ของมันนะ คราวนี้มาที่รองเท้ากันบ้างนะครับ รองเท้าเนี่ยก็คือ มันจะเอ่อ มันจะ อาจจะเสียหายได้เนาะสำหรับรองเท้าที่แบบว่าแพงๆอะไรเงี้ยก็ก็ไม่แนะนำให้ทำเนาะแต่ว่าอันนี้เราคือเราเคยทำมาบ่อยแล้วนะครับทำจนมันมันพังไปแล้วคู่หนึ่งนะเออส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการใช้เครื่องซักนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือมันมันอายุมากอายุ มันมันเก่าแล้วอ่ะเออมันถึงแก่เวลาของมันแล้วอะไรเงี้ยนะครับอืมประมาณนั้นนะวิธีการซักเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับโอ้ลืมเปิดแฟลช คือถ้าเกิดว่าเราตั้งให้ เอ่อ มันซักอัตโนมัตินะครับคือให้มันชั่งน้ำหนักผ้าแล้วก็ กำหนดปริมาณน้ำเองอะไรเงี้ยน้ำเนี่ยอาจจะไม่ท่วมรองเท้าเพราะว่ารองเท้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองเท้าที่เบาๆนะครับน้ำมันก็จะออกมาออกมาน้อยอาจจะออกมาแค่แบบครึ่งรองเท้าอะไรเงี้ยอืมอ๋อก่อนจะซักลืมบอกนะฮะก็พยายามอย่าทรมานน้องจนเกินไปนะให้ให้ช่วยเขาด้วยโดยการแบบเคาะดินออกก่อนอะไรเงี้ยนะครับแบบนี้เลย สดสดร้อนๆ <laughs> อ่ะ เอา มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะโอเคอ่ะกลับมาต่อกันที่เรื่องโปรแกรมซักนะครับเราอาจจะต้องกำหนดปริมาณน้ำเองเนาะถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้นะครับก็คือเอ่อเลือกเป็นโหมด โหมดธรรมดานี่แหละการโหมดการซักธรรมดาแต่ว่าต้องมาเลือกระดับน้ำนะครับอาจจะเป็นที่ ถ้ากระพริบคือฝั่งขวานะ อาจจะเป็นที่ห้าละกันนะครับ ครึ่งครึ่งเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรก็ใส่ เอ่อ ใส่ใส่ ผงซักฟอกเข้าไป นะครับ แล้วก็ปิด ปิดฝาถัง แล้วก็กดซัก ประมาณนี้น้ำเขาก็จะเติมไปจนถึงระดับที่เราเซตเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็จะซักของเขาไป โดย ไปไปตามขั้นตอนของเขาเนาะ แต่ว่าก็ให้หมั่นมาดูนิดนึง เพราะว่ามันจะมี error ที่เรียกว่า ถังซักไม่สมดุลเกิดขึ้นระหว่างการซักนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นถึงเหตุผลถึงสาเหตุของ error ดังกล่าวอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวมันเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะสะอาดขึ้นไหมนะ รับได้ไหมกับการที่เราไม่ต้องมานั่งแช่นั่งขัดถูเองอะไรเงี้ย แล้วก็ความสึกหรอที่เกิดขึ้นกับรองเท้าเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย บอกก่อนอันนี้เป็นการซักครั้งแรกนะครับของรองเท้าคู่นี้นะ โอเคนะ เดี๋ยวอีก เอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงมาเจอกัน
ก็ มีผู้ชายมา จึงได้มองเห็นฉันต่างไป
โอเค หลายชั่วโมงผ่านไปนะครับ พอดีออกไปทำธุระข้างนอกเพิ่งเข้าบ้านนะ เดี๋ยวเรามาดู ผลประกอบการนะครับ <laughs> โอเค ก็เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยประทับใจแรกพบสักเท่าไหร่กับพื้นที่ สกปรกยังสกปรกอยู่นะครับ แต่ว่าด้านบน ก็สกปรกเช่นกัน <laughs> แต่ว่าดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะอ่าฮะ ก็เป็นการแบบว่าซักคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ก่อน ก่อนที่จะลืมแล้วปิดคลิปไปซะก่อน คือสภาพรองเท้านะครับ ว่าหลังซักอะไรเงี้ย อยู่ดูตรง เขาเรียกอะไรแก้มปะ เนี่ยตรงตรงเนี้ย ตรง เอ่อ ตาตุ่ม ไม่ใช่ ตรงอะไรวะ ตรงไหนวะ ขอโทษนะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยครับ มันมันจะสามารถเราจะสามารถทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม แล้วรองเท้าเนี่ยมันก็จะชอบชอบชำรุดตรงนี้ ตรงจุดที่มันหักงอ นะฮะ ซึ่งการซัก ที่รุนแรงเกินไปโดยเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือไม่เป็นไรนะครับ โอเค แล้วก็ลืมบอกตอนก่อนซักอ่ะด้วยเครื่องอ่ะก็เอา ไออีแผ่นรองนี้ออกมาด้วยนะครับ แล้วก็แผ่นรองของรองเท้ารุ่นนี้ก็คือแย่มาก ถ้า มีความพร้อมก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องซักผ้านะ อันนี้หมากัด นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ นะฮะ ไม่ได้สะอาดร้อยเปอร์นะ พอดีมันเป็นสีขาวด้วยเนาะ ที่คู่ที่แล้วที่ว่าเคยซักมาตลอดด้วยเครื่องอะไรเงี้ย มันเป็นสีดำก็เลย ไม่ค่อยจะเห็น ถึงความสกปรกนะ แต่ว่าเราจะซักเมื่อ เออมันมีกลิ่น เริ่มมีกลิ่นอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ชอบไลค์นะครับ ใช่แชร์ แคร์ซับครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ